หลังจากเกิดเหตุการณ์ของเฉียนเกอในตอนนั้น ผมกับจืออี้ ก็แทบจะไม่คุยกันอีกเลย จนกระทั่งวันนั้น หลังจากการสอบเข้ามหาวิทยาลัย เป็นเธอนั่นเอง เธอคิดว่าผมก็คือหยีกัว คิดว่าผมเป็นพี่หยีกัวเหยหยีกัว ในนาทีนั้นตอนที่ผมอยู่กับเธอในตอนนั้น ผมรู้สึกเหมือนกับว่า สวรรค์กับนรก ตั้งใจที่จะแยกพวกเราออกจากกัน ผมฝันมาเสมอว่าผู้หญิงที่ผมชอบจะเป็นแบบไหน เปิดเผยความรู้สึกที่ลึกซึ้ง ไม่ใช่ว่านายชอบให้ฉันพูดชื่อของนายมากไม่ใช่หรือยังไงล่ะ แต่ว่าสุดท้ายแล้ว เธอก็ไม่ได้เป็นของผมอยู่ดี แต่ว่าเป็นของพี่ พี่ชายของผมเหอหยีกวง ผมคิดอยู่กับเรื่องนี้เป็นระยะเวลาที่นานมาก ผมไม่มั่นใจเลยว่าจะเผชิญหน้ากับจืออี้ยังไง หลังจากที่เธอได้ตื่นขึ้นมา เพราะงั้น ผมก็เลยกลัวจนกลายเป็นโรคแพนิคไปเลย สามวันหลังจากนั้นในตอนบ่าย โทรศัพท์ของเหอหยีกวงอย่างนั้นเธอส่ง message มาสินะ พี่หยีกวงคะ หนูอยากที่จะคุยกับพี่ ตอนสองทุ่มที่หลัวหยุนพลาซ่าได้หรือเปล่านะคะ อืม ได้ ผมรู้ว่าผมไม่ควรที่จะทำแบบนี้ แต่ว่าผมก็ยังปลอมตัวเป็นพี่อยู่ดี แล้วก็ไปที่นั่นเพื่อไปเจอเธอ พี่หยีกวงคะ แต่ว่ายังไงก็ตามพวกเราเองก็รู้จักกันมาตั้งนานหลายปีแล้ว หนูเน่ะชอบพี่ตั้งแต่ตอนนั้นเลยนะคะ จะยอมเป็นแฟนของหนูหรือเปล่านะคะ ในตอนนั้น ฉันก็อาจจะพูดเหมือนกันว่าฉันเองก็ชอบเธอมาก ฉันเต็มใจ เพียงแต่ว่าคำสารภาพนี้ มันไม่ใช่สำหรับฉัน ในตอนนั้นฉันรู้สึกอิจฉามาก จนกลายเป็นบ้าไปเลย ฉันต้องบ้าไปแล้วแน่ๆที่พูดจาตรงข้ามกับความรู้สึกของฉันโดยสิ้นเชิง ฉันไม่สามารถควบคุมความรู้สึกของฉันได้อีกต่อไป และหลังจากนั้นฉันก็เปิดเผยตัวตนที่แท้จริงของฉัน ฉันเปิดเผยตัวตนที่น่ารังเกียจนั่นออกไป ฉันรู้อยู่เต็มอกว่าในคืนนั้น คนที่เธอต้องการจะอยู่ด้วยไม่ใช่ฉันแต่ว่าเป็นเหอยีกัว แต่สุดท้ายแล้ว ฉันก็ยังฉีกความอ่อนโยน แล้วก็ความหวังของเธอออกไปอย่างสิ้นเชิง ฉันทำลายเธอ และฉันเองก็เป็นคนที่ผลักเธอออกไป ถ้าหากไม่ใช่เพราะว่าเป็นแบบนั้นแล้วก็ตอนนี้ ทั้งสองคนอาจจะได้แต่งงานกันไปแล้วก็ได้ แล้วฉันก็จะต้องใช้ชีวิตที่เหลืออยู่ อย่างเป็นตัวสำรอง ถ้าหากว่าเป็นแบบนั้นแล้วก็ ไม่สู้ให้ฉันไปตายยังจะดีสักกว่า แต่ว่าทำไมคนที่ต้องตายทำไมถึงได้กลับกลายเป็นพี่กันล่ะ พี่เหอครับ ผมมีข่าวช็อกที่จะบอกให้พี่ฟังนะครับ ตอนนี้ดูเหมือนว่าเสี่ยวอี้กำลังไปนัดบอร์ดนะครับ เธอกำลังจะไปเดทอยู่นะครับ ทำไมถึงได้กลายเป็นแบบนี้กันนะ ผมจะส่งที่อยู่ให้พี่เลยนะครับ พี่ครับ ตอนนี้ผมควรที่จะทำยังไงดีล่ะ หลังจากที่เรียนรู้ว่าผมทำผิดพลาดไปมาก จืออี้กับผมจะสามารถอยู่ด้วยกันได้หรือเปล่านะครับ พี่ครับ แล้วพี่จะยอมให้ผมหรือเปล่านะ แต่ถึงพี่จะยอม จืออี้ก็ไม่ยอมรับผมอยู่ดี พี่ครับ บางครั้ง ผมหวังจริงๆเลยนะครับว่า ผมจะสามารถกลายเป็นพี่ได้นะ กลายมาเป็นพี่ชายของฉัน เหอจี้เฉิน ทำไมลูกถึงไม่เหมือนพี่ชายของลูกเลยล่ะ เงียบลงหน่อยได้หรือเปล่าล่ะ ไม่นะผมไม่ได้เป็นบ้าเหมือนพี่นะ นี่ก็ดียังไงพูดจาแบบนี้แต่เหอจี้เฉิน ไม่กล้าแล้วไม่กล้าแล้ว ถ้าอย่างนั้นก็อย่ามาตีหัวผมสิ แผนการผ่าตัด เหอจี้เฉิน นี่ลูกจะอธิบายเรื่องนี้ยังไงคะ คะแนนคณิตศาสตร์หนึ่งร้อยคะแนนคณิตศาสตร์ศูนย์พวกเขาหัวเราะเยาะที่พี่ชายของผมเป็นใบ้นะ ผมทำผิดตรงไหนล่ะที่ไปต่อสู้กับพวกเขาเนะหยุดพูดได้แล้วนะเจเฉิน พวกเขาเนะ่ะมันอาจทำแบบนี้กับพี่ชายของผมก็สมควรแล้วที่ต้องเข้าโรงพยาบาลเนี่ย พวกมันนั่นแหละที่ผิด นี่เรียนรู้จากพี่ชายของลูกบ้างนะเข้าใจไหม ลูกต้องเข้ามหาลัยนะจะขี้เกียจแบบนี้ต่อไปก็ไม่ไหวนะเข้าใจไหมลูก ครับครับผมรู้แล้วครับแม่ทำไมกันล่ะทำไมเรื่องถึงได้กลายมาเป็นแบบนี้ กลายมาเป็นพี่ชายของฉัน ถ้าอย่างนั้น ฉันก็จะถูกคนรอบข้างรักหรือเปล่านะ หรือว่าถ้าหากว่าเป็นแบบนี้ ที่หมายของคุณถึงแล้วค่ะ สถานีปลายทางจบลงตรงนี้ นั่นมันจืออี้นี่นะ ที่นี่ฝนตกหนักมากเลยนะครับ จะให้ผมไปส่งคุณที่บ้านไหม ไม่ต้องหรอกค่ะ ขอบคุณมากนะคะ พอดีว่าฉันเรียกรถแล้วนะคะ พวกเขากำลังพูดอะไรกันแน่นะ ไม่ ฉันยอมรับในเรื่องนี้ไม่ได้ จะไม่มีใคร ไม่มีใครพาเธอไปได้นอกจากฉัน ต่อให้เป็นพระเจ้าก็เอาเธอไปไม่ได้เหมือนกัน